ต่ออายุ ตัดอายุล้วนต่าง ระหว่างโศกเศร้าสุขสันต์ รักษาจิตดีสุขมีทุกวัน ผู้รู้เท่าทันชีพนั้นยั่งยืน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันศุกร์ที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับ วัน ขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้า พร้อมในลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง พรุ่งนี้เองก็เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจขวนขวายประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในโอกาส ที่เรายังบอกขวนขวายไหวนะ เพราะถ้าเกิดเลยจากเวลาที่เราพอจะแข็งแรงมันก็จะเริ่มอ่อนแรง นะแล้วก็หมดแรงแล้วก็หมดลมไป ก็จะไล่กันไปอย่างนั้นนะ งั้นเรามีโอกาสในการได้ขวนขวายได้ทันไว้แล้วก็เป็นการดี วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้ก็เคลียร์ภารกิจนะตั้งแต่เช้าพาญาติโยมทำวัด สวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมภาวนาแผ่เมตตา แล้วก็ไปรับบาตรโปรดญาติโยมทั้งหลาย นะแล้วก็กลับมาก็เทศน์ธรรมในยามเช้า พากันพิจารณาอาหาร นะแล้วก็นัดหมายทีมช่าง นะที่เขาเข้ามาวันนี้เป็นช่างสี เก็บรายละเอียดของงานทั้งหมดนะส่งท้ายเพราะว่าเราเองก็ต้อง นะตรวจสอบดูแลควบคุมให้เป็นอย่างดีเหตุผลก็เพราะว่านะทุกอย่างที่ เราทำงานเนี่ยทำภารกิจที่มีเนี่ยก็เพื่อหวังความสำเร็จตามที่เราตั้งใจ งั้นต้องเอาใจใส่ แล้วก็ต้องดูแลนะให้เป็นไปตามที่เราต้องการหรือว่าประสงค์ไว้ ซึ่งวันนี้ช่างเขาก็หยุดนะแต่ก็มาเก็บงานให้นะเพราะว่าเราก็เพิ่งทำฝ้าไปเมื่อวานนี้ พรุ่งนี้ช่างไฟก็จะเข้ามาเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะให้แสงสว่างสาดส่องพร้อมติดตั้งทุกอย่างตามที่เราออกแบบไว้ ในส่วนของงานนะพัฒนากุฏินะรับรอง ซึ่งเป็นกุฏิของครูบาอาจารย์ท่านนะเตรียมไว้สำหรับรับรองท่านเดี๋ยวท่านจะเดินทางมาวันที่4เราเอาจบซะ วันที่2นะแล้วก็ทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่พอวันที่3ก็คงจะเข้าทางเรียกว่าเข้านะสู่ความเรียบร้อย เรียกว่าเข้าที่นะท่านวันที่4ท่านมาก็พักได้เลยนะห้องน้ำห้องท่าก็บริบูรณ์สมบูรณ์ ก็ทำให้หมดเลยคุณโยมนะถือโอกาสว่ามาอยู่ที่ไหนแล้วก็ ดูแลกันไปนะนั้นทุกที่ อยู่บ้านท่านไม่นิ่งดูดายนะ ก็พัฒนาพื้นที่ให้ท่านได้มีโอกาสได้มาใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า งั้นเปิดคอร์สวันที่4ถึง10นะก็เต็มอัตรานะในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ไว้รอท่าครบหมดเลย ลานธรรมก็เดี๋ยววันนี้ทีมงานช่างก็จะมาร่วมกัน นะในการเก็บรายละเอียดแล้วก็พระสงฆ์เองก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำความสะอาด จะเตรียมในเรื่องของพื้นที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับในส่วนการปฏิบัติธรรมในโอกาสถัดไป ฉะนั้นทุกจุดฝ่ายตัดหญ้าก็ตัดเสร็จวันนี้ละ เรียบร้อยเนี่ยก็จบเป็นเรื่องไปคุณโยมฝ่ายน้ำฝ่ายข้าวก็ ดูแลบริหารจัดสรรนั้นทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ก็เพื่อให้ญาติโยมได้มาร่วมกิจกรรมกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะที่เราได้เตรียมกันสร้างวัดสร้างวาก็เพื่อสิ่งนี้คุณโยม ให้โยมได้มาใช้ประโยชน์นะให้มาปฏิบัติกันให้เกิดประโยชน์เอามรรคเอาผลกัน ใช่วันนี้เองก็ ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าต่ออายุ ตัดอายุล้วนต่างระหว่างโศกเศร้าสุขสันต์ รักษาจิตดีสุขมีทุกวัน ผู้รู้เท่าทัน ชีพนั้นยั่งยืน ที่ปรารภโครงนี้ก็เพราะเมื่อเช้านี้เทศเรื่องนี้คุณโยม ว่าการที่เราอยู่ในสถานที่ใดก็ตามแต่ นะอยู่ในส่วนของ การดูแลรักษาจิตทั้งนั้น บางคนก็อยู่ในสถานที่ดีนะสปายะนะมีพร้อมครบครันแต่ว่า จิตใจมันกลับโศกสัน เนี่ยบางคนฆ่าตัวตายตัดอายุตัวเองเฉยเลยคุณโยม ถูกไหมล่ะ เพราะว่าเครียด นะ มีความทุกข์ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครที่ไหน ปัญหาไม่มีทางออกไม่รู้จะไปบอกใครนะสุดท้ายฆ่าตัวตายดีกว่ากันก็เลยตัดอายุของตัวเองเฉยเลยทั้งที่ก็อยู่ในบ้านหรูหรา อยู่ในงานที่มีนะทำงานทำการก็ดีความรู้ก็ดี นะแต่ว่าปัญญาไม่มีในการที่จะนำพาให้ตัวเองออกจากทุกข์ได้ แต่บางคนกลับมาอยู่วัดปฏิบัติยั่งยืนด้วยอายุไขนู่นนะ80 90อย่างเงี้ยคุณโยมก็ยังต่ออายุกันไปนะ ยังไม่จบนะยังไปได้อีกอย่างเหมือนแม่ราตรีกองพิทักษ์ใน92นะคุณโยม หอบสังขารมาได้เนี่ยนะเห็นไหมได้ทำบุญทำกุศลได้มาเห็นวัดเอ็นวาถ้าผมเหมือนต่ออายุ ชื่นใจมานอน ซ้อมนอนอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคุณโยม เนี่ยมีความสุข งั้นเมื่อเช้าก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยเหมือนกับมาต่ออายุ ของตนเองนะต่ออายุขันต่ออายุไข ให้มันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปฏิบัติเอามรรคเอาผลกันไปนะเราก็อยู่ร่วมกันด้วยความสุขี แต่ถ้าเกิดว่าเราเองนะกลับมีความเครียด นะอะไรก็ไม่ถูกใจซะทั้งหมดนะแล้วก็ตัวเองกิเลสก็มากมี ความเกลียดชังความโกรธเคืองอีกอย่างนั้นอย่างนี้ก็อันนี้แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราแทนที่จะอายุยืนก็ ไปเร็วยอมเครียดมากนะเส้นเลือดในสมองแตกตายนะไปเร็วเลยอันนี้ก็มาตัดอายุตัวเอง นั้นที่เดียวกันนะ แต่เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะมาอยู่เพื่อต่ออายุ หรือเราจะมาอยู่เพื่อตัดอายุของตัวเอง เนี่ยงั้นถ้าเกิดเลือกอย่างพระเจ้าทั้งหลายเนี่ย พระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็มาต่ออายุทั้งนั้นเนี่ยอยู่กัน70 60 80ก็มี ก็อยู่กันไปนานวันเหตุผลก็เพราะว่าเราเพื่อหาทางดับทุกข์ ดับทุกข์แล้วก็บำรุงในเรื่องของสุขอันเป็นความสงบนะ ให้มันยั่งยืน งั้นเราอยู่กันอย่างสงบร่มเย็นก็ยามเช้า สวดมนต์ไหว้พระจัดเตรียมสถานที่สายไปรับบาตรญาติโยมกลับมาก็ตะเตรียมในเรื่องของ การพิจารณาอาหารนะตกสายก็พัฒนาพื้นที่ นะตกกลางวันก็ภาวนาไป พอตกบ่ายก็มารวมตัวกันนะดูแลงานต่างๆตามที่รับมอบหมายพอตกค่ำก็ สวดมนต์ทำวัดแผ่เมตตาทำกิจวัตรก็ปฏิบัตินะรักษาพระธรรมวินัยไป เนี่ย ก่อนจะนอนก็แผ่เมตตาภาวนาไว้ แล้วก็หลับไปเนี่ยวันหนึ่งก็สบายสบาย อยู่มันใต้โคนไม้ก็โยมตรงไหนมันเย็นก็ไปนั่งภาวนาใต้โคนไม้ ทำกิจในกุฏิอยู่ใต้ต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยเย็นทุกหลังนะ เราก็ออกแบบไว้ให้คุ้มค่า เนี่ยฉะนั้นการที่เราเป็นพระอายุมั่นขวัญยืนก็เพราะว่ามันต่ออายุทุกเวลาคุณโยม สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนามีปัญญานำพาให้จิตของตนนั้นมีความ นะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น งั้นต่ออายุตัดอายุล้วนตายไหมระหว่างโศกเศร้าสุขสันต์ในฝั่งต่ออายุก็มีความสุขสิ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอิ่มเอมเป็นปรีทุกวันในฝั่งตัดอายุก็โศกสันสิ เครียดไม่รู้อะไรต่ออะไรนะบางทีเราไปรับข่าวสาร จากภายนอกมากทั้งที่เราอยู่ร่มเย็นภายในแต่ใจมันกลับไม่เป็นสุขคุณโยม เฮ้ยลูกมันเป็นอย่างนั้นไอ้หลานเป็นอย่างนี้ไอ้พี่เป็นคนนั้นพ่อแม่แหมสารพัดเพื่อนฝูงอีกหรือแม้กระทั่งคนไม่รู้จักเลยนะคุณโยม เราเนี่ยมันไปเอาความทุกข์จากคนรอบข้างยังไม่เท่าไหร่ เราไปเอาความทุกข์จากคนไกลๆที่เราไม่รู้จักเลยซ้ำแต่มาทุกข์ใจเราเฉยๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ งั้นเมื่อความโศกเศร้าโศกสันมันเกิดมากความตรอมตรมมันมากมี จิตมันก็ไม่โสภาโสภีจิตดวงนี้คุณโยม เนี่ยมันไม่ถูกรักษาเลยนะ ก็มีความเสื่อมมีความสลายในหัวจิตหัวใจเราใจมันแตกสลายแล้วมัน เนี่ยมันเครียดมันทุกข์ทรมานถามว่าเรื่องใครเรื่องของเขาทั้งนั้น ไอ้เรื่องของเราไม่ได้ดูเลยนะเป็นเรื่องนี้ งั้นความสุขที่มันควรจะมีก็หายหมด เนี่ยทุกข์มันก็แทนที่ งั้นเราจึงต้องรู้เท่าทันในวิถีว่าตกลงเราจะเอายังไงกับชีวิตนี้เวลาเราตายเราตายคนเดียวนะ ไปคนเดียวนะ ไม่มีคนที่คู่ทุกข์มันจะไปด้วยนี่ว่าคู่ทุกข์คู่ยากเขาไม่ตามเราไปนะ เห็นไหมล่ะ ไปคนเดียวเผลอๆเขาให้เราไปก่อนด้วยซ้ำไปแซงไปเลย เขาไม่รีบว่างั้น ตัวเรามาจมปลักกับความทุกข์ซะ ทั้งที่ทุกข์เนี่ยเป็นหน้าที่ต้องรู้แล้วก็ต้องละ เนี่ยไม่ใช่รู้แล้วก็กอดแล้วก็เก็บแล้วก็ไปเกิดความ อมทุกข์เอาไว้ เนี่ยมันต้องละเนี่ยต้องปลดต้องเปลื้องเรื่องของความทุกข์ให้มันมลายไป งั้นคนที่เขารู้เท่าทันในวิสัยเนี่ยชีพทั้งหลายนั้นชีพเขาก็ยาวไกล ความสุขใจของเขาก็มากมีคุณโยม ถ้าหลายคนที่ทำบุญทำกุศลอยู่กันไป เพราะเราเนี่ยมันใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะ คำว่าใช้ก่อนผ่อนทีหลังก็หมายถึงว่าร่างกายนี้มันผุพังนะตอนใช้มันก็สนุกนะ เต็มที่แต่เวลาที่มาทีหลังที่นี่เริ่มจ่ายคุณโยม จ่ายแล้วนะเราใช้ไปเนี่ยเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะตอนแข็งแรงดีๆนะหมอเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้บริการหมอเลยไม่ได้จ่ายค่าอยู่ค่ายาเลย แต่พอเราอายุมากมีเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วคุณโยมจ่ายแต่หมออย่างเดียว เดี๋ยวหมอฟัน เดี๋ยวหมอตาเดี๋ยวหมอหูเดี๋ยวหมอปากเดี๋ยวหมอโอ้โหหลายหมอนะ หมออายุรกรรมหมอหัวใจหมอความดันหมอเบาหวาน หมอกระดูกเอาสิจะเอาสักกี่หมอหมอ ระบบทางเดิน ทุกอย่างคุณโยมทางเดินหายใจทางเดินปัสสาวะ กล้ามเนื้ออีก กระทั่งหมอที่นวดนะจับเส้นยังต้องกินเงินเราได้เลยดูสิ กินได้ทุกหมอนะขอให้ได้เป็นหมอนะพร้อมจ่ายว่างั้นเนี่ยใช้ก่อนแล้วก็นั่งผ่อนไป งั้นเราต้องรู้แก่ใจคุณโยม ว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรักษาจิตรักษาใจของเราเช่นไรแล้วก็ใช้ร่างขันเช่นไร ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็คุ้มค่า กับลมหายใจที่เรามี งั้นคนที่เขาเข้าวัดเข้าวานะทำบุญทำทานการกุศลทั้งหลายเขาก็จัดสรรปันส่วนไม่ลงตัวอย่างนี้ คือเข้าใจ ในวิถีแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยความโสภาโสภีคือไม่เครียด ยอมรับความจริงอย่างคนเราที่ยอมรับความเป็นจริงแล้วมันมีความสุข นั้นการที่เรามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะบำรุงรักษาแล้วก็ซ่อมแซม คือมันหนีไม่ได้ก็ยอม ถ้ามันไม่ไหวก็คือรื้อทิ้งแล้วก็จบไปอย่างนั้นมันง่ายนะ คือล้างเลยรื้อเลยแล้วก็ปล่อยมันที่โล่งๆไปอย่างนี้มันก็ไม่ต้องไปเฝ้าดูแลรักษา คือซ่อมน้อยว่างั้นไม่ต้องซ่อมเลยดีกว่า แต่ถ้าในกรณีที่เราเห็นประโยชน์เห็นคุณค่ามันน่าซ่อมนะถูกไหมล่ะ ก็น่าใช้นะ เสียดายนะอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามูลค่าในการสร้าง2 ล้านนะซ่อมสัก 200,000 โยมจะเอา 1.8 ล้านไปทุบทิ้งแล้วก็ประหยัด 200,000 ไหมล่ะมันก็คงไม่ใช่นะ ด้วยสติปัญญาความรู้เราก็ต้องพิจารณาให้เหมาะควรสุดท้ายเราก็ต้องพลิกฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ เนี่ยอย่างหลังคาที่รั่วเนี่ยเราพิจารณาแล้วเห็นสมควรอ่ะ 50,000 ก็ 50,000 ว่างั้น เราก็ช่วยกัน ก็แบ่งกันไปอันนี้เป็นหลังคาในส่วนของ ศาลา แสดงธรรมนะซึ่งเป็นศาลาแสดงธรรมในส่วนของการปฏิบัติธรรมแล้ว Open Air คือในส่วนของรับลมธรรมชาติ เราก็นะ ซ่อมไว้ คือยื้อแล้วก็บำรุงแล้วก็รักษาให้มันอยู่ต่อยอดไปอีกยาวไกล พอหมดจากรุ่นเราไปเนี่ยเราล้มหายตายจากไปมันก็อยู่ได้เนี่ยต่อยอดไปอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็ส่วนสำคัญ ฉะนั้นเราก็ยอมอ่ะส่วนหลังคาซะ 50,000 เนี่ยส่วนงานตกแต่งซะนะประมาณเราตั้งงบไปนี่ ประมาณนี้เพื่อความเหมาะสมแล้วก็ดูความเหมาะควรนะมีทั้งเหมาะสมเหมาะควร นะทั้งองค์พระพุทธประธานเองก็สง่างามมากมีคือถ้าพระไม่มี นะแล้วก็ความงดงามไม่ได้เนี่ยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคุณภาพ มันไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องรื้อทิ้งถูกไหมล่ะถ้ามันจะพังแล้วเนี่ย แล้วก็อันตรายอย่างนี้มันก็ไม่ควรที่จะเก็บไว้แต่เผอิญคุณโยมพระก็เป็นล้านแหละนะแล้วก็สง่างามเชียวแต่ว่าโทรมแค่นั้นเอง เราก็จับขัดสีฉวีวรรณทำสีสมัย นะแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งก็ให้ดูดีขึ้นมาพร้อมใช้ นะสีสันก็ทาให้เป็นสีน้ำตาลไปมันก็จะดูกลืนกันแล้วก็เข้ากันกับบรรยากาศของเราพอดี นั้นอย่างเงี้ยมันก็คุ้มค่านะเราก็เอา ก็ค่อยๆทยอยพัฒนาไปตามวิสัยนั้นในส่วนของหลังคาเนี่ย เราก็แจกกันไปมี50แผ่นใช่ไหมล่ะ 50,000 อ่ะ ก็แบ่งกันไปหลังคาศาลาแสดงธรรมเนี่ยคนละพันละพันละพันแบ่งไป คนละแผ่น เพราะว่าแผ่นมันยาวเนี่ยเป็นทรงไทยคุณโยมที่มันแพงเป็นทรงไทยสามมุก นะคือที่อยุธยาเนี่ยเขาก็มาทรงนี้อยู่แล้ว มันไม่เหมือนเราถ้าอยู่นอกพื้นที่เนี่ยเราก็โมเดิร์นอย่างเดียวก็คือหมายแหงน ก็ง่ายใช่ไหมเหมือนตรงรถเราทำแป๊บเดียวก็เสร็จละ ก็ไม่คิดอะไรแต่พอมันเป็นทรงไทยแล้วมันต้องดัดโค้งนะหลังคาเขาต้องดัดโค้งมาตามองศาเลย แล้วฝ่ายยิงก็ต้องยิงเป็นด้วยนะ ก็ต้องรู้ว่ายิงแบบไหนนะฝ่ายยิงหลังคาก็ต้องรู้จักในการที่จะ บริหารจัดสรรต้องออกแบบต้องวางงานให้มันลงตัว ให้ราบรื่นเรียบร้อยสมกับที่เราตั้งใจ ดังนั้นเราก็ตั้งงบไว้ นะงั้น50แผ่นคุณโยมนะ50แผ่นก็ช่วยกันไปคนละแผ่นละแผ่นละแผ่น เป็นของขวัญนะวันเกิดเดือนสิงหาคมคือวันเกิดไม่รับปีที่แล้วเรารับกระเบื้อง นะคนละแผ่นนะถ้าใครจำได้นะ ปีนี้เราก็รับแผ่นหลังคาแทนคุณโยมจะได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขจะได้ร่มเงาเพราะว่าปีนี้แหมมันหลายเรื่องนะ เหตุการณ์บ้านเมืองก็ดีเหตุการณ์พระสงฆ์ก็ดีโอ้หลายเรื่องเหลือเกิน เราก็คงไม่ได้ทำบุญหลังคาไว้จึงได้ร้อนนะหลายคนหลายท่านไปอยู่แห่งหนใดก็ใจร้อนตัวร้อน งั้นเรามีโอกาสแล้วก็มา ร่วมบุญหลังคากันไว้เป็นของขวัญวันเกิดก็ยังถวายคนละแผ่นละแผ่นละแผ่นใครจะเป็นประธานก็ 10,000 อ่ะ5 คนช่วยกัน นี่ก็บอกประธานใหญ่ๆบอกผู้หลักผู้ใหญ่เขาไว้ด้วยนะว่าฝากเขาไว้แต่ไม่รู้ฝากไว้แล้วเขาก็จะ ว่ายังไงนะเขาเงียบนี่ใช่ไหมล่ะ เราเนี่ยฝากเขาได้บอกกล่าวได้แต่ว่าจะไปทวงเขายังไงใช่ไหม เขาก็มีสิทธิ์ไปพิจารณาก่อนนะว่าเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นยุคสมัยที่จะทำอะไรทีเขาต้องพิจารณาคุณโยม บางคนทำบุญซะมากเนี่ยเวลาที่ตกยากไม่มีบุญ นะในการจะเกื้อกูลกลับนะเหตุผลก็เพราะว่ามันคนละช่วงเวลากัน คือทำบุญด้วยทรัพย์ก่อนนึกว่าจะได้ทรัพย์เลยในปีนี้นะมันไม่ได้ได้อย่างนั้นนะ ทำบุญด้วยทรัพย์มันก็อาจจะได้ชาตินี้แต่ว่าชาติหน้าฟ้าใหม่เกิดมาทีอาจจะเป็นเศรษฐีแต่มันต้องรอชาติต่อไปอย่างเงี้ย แม้มันก็นานแต่บางทีเป็นปัจจุบันทันด่วนจะเอาซะเลยอย่างเงี้ย อย่างเหมือนโยมท่านหนึ่งเขาก็มีวิธีการใช่ไหม ทำบุญเป็นหมื่นๆทำบุญเป็นแสนๆแต่เราคืนเอาคืนเป็นล้านอย่างเงี้ย ก็จะหวังเอาแบบนั้นซึ่งมันไม่ได้ในความเป็นจริงมันก็ต้องทำแล้วแล้วกันจบกันไป ทำเพื่อความ สดใสหรือว่าผ่องใสของจิตของเราทำให้มันเกิดประโยชน์พร้อมใช้ใจมันก็จะผ่องใสทำแล้วแล้วกัน คือไม่ต้องคิดจะเอา ดอกเอาผลคืนเลยงั้นให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ต้องเป็นอย่างนั้น นั่นก็เลยบอกของขวัญวันเกิดปีนี้ก็รับ นะร่วมด้วยช่วยกันก็นะเป็น แผ่นนะแผ่นชีหลังคานี่แหละคนละแผ่นละแผ่นละแผ่นแผ่นมันยาวนะ50 แผ่นก็จบได้นี่เขาส่งรายละเอียดมาแล้ว เราก็อ้าวนะจะได้ประธานอุปถัมภ์สัก 30,000 ก่อนก็จะสั่งแผ่นมากองไว้ส่วนค่าแรงเดี๋ยวเขามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็สวดมนต์หาไป นี่นั้นก็เป็นห่วงนะเรื่องของแผ่นเพราะเขาเก็บเงินสดก็ยอม เรื่องแผ่นนี่มันต้องเก็บเงินสดเลยนะฉันก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เห็นประโยชน์ คือถ้าไม่พังแล้วก็ไม่เปลี่ยนหรอกคุณโยมแต่บังเอิญพัง ก็เลยต้องเปลี่ยนนะหลังคาอะไรก็ไม่มีด้วยเพราะมันคนละยุคคนละสมัยกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้ว รุ่นแบบนี้เราก็ทำมาก็รั่วอีกแล้วที่ใครจะขึ้นหลังงานนี้ ใช่ไหมล่ะงั้นทุกอย่างก็ต้องเอาซะดีแล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปอีกนานๆเว้นไปอีกนานเลย นะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เห็นประโยชน์ก็มาร่วมกันแล้วก็ปีนี้ทำบุญแบบเรียบง่าย31สิงหาคมเลี้ยงอาหารจานเดียวนะ ปีที่แล้วเรานิมนต์พระสงฆ์มาแล้วก็มารับทายทานกันจองไว้คนละ300ถ้าใครจำได้นะปีที่แล้ว ก็มาร่วมกันทำบุญนะคุณโยมแบ่งกันทำคือทำบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีโอกาสนะชวนกันทำเพราะว่าหลายคนก็เกิดเดือนนี้แล้วก็หลายท่านก็เกิดในปีนี้เกิดทั้งปีอยู่แล้วนะเรื่องเดือนเกิดแต่ว่าไม่ได้ทำบุญมาก็อ่ะมาร่วมกัน ก็ทำกันสักครั้งหนึ่งนิมนต์พระสงฆ์ให้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็ปีนี้ก็เลยเอ๊ะ แม้เราก็ไม่ได้ให้ท่านฉันสักหน่อยหนึ่งนะอุตส่าห์มา เราก็ถวายเท่าเดิมแหละ300กำลังดีคุณโยมมันก็ไม่ได้ มากเกินกำลังนะเราก็นิมนต์มาทีนี้ปรากฏว่า พอนิมนต์ไปนิมนต์มาอ้าวแล้ววัดนั้นล่ะอ้าวแล้ววัดนี้ล่ะเดือดร้อนแล้วทีนี้ เพราะว่าแหมเขามากันแล้วเราไม่ได้มาเอ๊ะมันยังไงใช่ไหม ก็เลยวัดนั้นมี5รูปก็มาวัดนี้มี8รูปก็มาวัดไหนมี6-7รูปก็มาเถอะนะให้ดูวัดมาบ้างนะว่างั้น เลี้ยงอาหารจานเดียวกันโยมนะเราไม่ต้องหรูหรานะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเชียว ถวายท่านนะขนมจีนมาให้อร่อยเชียว ราดหน้ามาให้อร่อยเชียวนะใครมีอะไรก็เอามายำอะไรก็ทำแบบนี้มันสนุกนะ คือเราไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องสั่งโต๊ะจีนหรูหรามาทิ้งขว้างเปล่าๆเอาธรรมดาเนี่ยเลี้ยงแบบธรรมดาใต้ต้นไม้เนี่ยเลี้ยงกัน นะทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเชียวนะทำดีๆเชียว นะใครมีขนมหวานก็เอามาเนี่ย นะพระสงฆ์สัก เท่าไหร่9วัดนะ8วัด9วัดไม่แน่ใจนะเขาไปคุยกันปากต่อปากกันโยม เราก็เอา ยังไงก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าจำนวนพระเราไม่ได้มีมาก มาก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันนี่คุณโยมเลี้ยงขนมจีนอร่อยๆเนาะ ทำนานๆจะได้ฉันกันโอ้โยม เรื่องขบเรื่องฉันเนี่ยพระสงฆ์เราไม่ได้เรื่องมากอยู่แล้วเรื่องกินเรื่องอยู่อย่างนี้ อาหารจานเดียวโยมนี่แหละโรงทานเรานี่แหละ นะให้เบิกบานซะบ้างมีอันการที่เราพิจารณา เอาของเราเนี้ยที่เราทำทุกคนประณีตเราเนี้ยถวายพระบ้าง นะเห็นพระเยอะมันชื่นใจนะ งบประมาณก็ไม่ได้มากด้วยนะเราก็เลี้ยงกัน ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็ตอนตายคุณโยมบันโถนิมนต์ตั้ง80รูปตามอายุขันอายุไข แล้วไงเจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพระสักรูปหนึ่งได้แต่บังสกุลอนิจจาแล้วก็กลับไป ถวายกัน300 500ก็ว่าไปแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ ไอ้นี่เราเอาซะตอนเป็นโยมทำซะตอนเป็นให้เห็นเลยพระสงฆ์ฉันกันต่อหน้าเลย นะนิมนต์ครูอาจารย์หัววัดก็มานะหัววัดท่านก็ว่างท่านก็มาให้ เนี่ย นั้นในเรื่องของการทำบุญในเดือนสิงหาคมเนี่ยเราก็กำหนดเดือนนี้ก็เป็น31นะ วันอาทิตย์นะ31ตั้งใจแล้วก็มาร่วมกันเดี๋ยวเราก็จะ ร่วมกันในส่วนของการถวายนะ ส่วนที่เป็นองค์พระพุทธรูปอันพระพุทธเจ้าน้อยนะยังไม่ได้ถวายเลยคุณโยมนะเดี๋ยวมาด้วยกัน แล้วก็มาถวายหลังคากัน คือจองกันไว้ก่อน คนละแผ่นละแผ่นหรือว่าใครจะเป็นประธานก็ร่วมกัน ทำที่กำลังเราไหว แล้วก็มาเห็นเลยนะเพราะว่าทำที่นั่นเลย จัดงานก็จัดที่นั่นแหละ ศาลาแสดงธรรมนี่แหละ ได้มีโอกาสได้เห็นพระสงฆ์มาอย่างน้อยก็ต้องมี 50-60 รูปละคุณโยมโดยประมาณนะมาฉันก๋วยเตี๋ยวมาฉันขนมจีนมาฉันราดเราแล้วแต่เรามีอะไรหอยทอดผัดไทยก็ว่าไปแล้วแต่ใครจะเอาอะไรมาใช้ นะใครถนัดอะไรก็มานะมาร่วมกันก็ทำกับข้าวเลี้ยงพระกันสักมื้อหนึ่ง นะแล้วก็เลี้ยงแบบเรียบง่ายส่วนปัจจัยก็ใครจะจองกี่รูปรูปละ300จองกำลังนี้ นะส่วนหัววัดเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งว่ามาได้กี่วัดนะเราก็ดูแลให้หัววัดก็ไม่มากเพราะท่านก็ไม่ได้มาต้องมาเน้นในเรื่องการถวายปัจจัยเดี๋ยวจะไม่ใช่เหมือนข่าวบอกถ้าหมื่นไม่มาไอ้ถ้าต่ำกว่าหมื่นไม่มาอะไรไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ยังไงก็คบกันยากแล้วถูกไหมล่ะถ้าคบกันแล้วต้องมีเรื่องตัวเลขค้ำไว้ นี่เราไม่ต้องเดี๋ยวเอาลพบุรีมาสักคันหนึ่งคันรถหนึ่ง ลพบุรีเรามีรถตู้นี่เราส่งไปอยู่แล้ว แต่ก็มาคันรถหนึ่งลพบุรีก็นิมนต์มาลูกวัดมาหมดแหละ นะสมภารหัววัดก็มาก็จองท่านไว้ ถ้าไม่ติดขัดประการใดแล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นกันนั้นโยมก็ไม่เห็นพระเหลืองอลาม นะอันนี้พระที่ท่านมานี่ก็เป็นพระที่ปฏิบัติกันทั้งนั้นแหละ เพราะอยู่กับวัดกับวางานการถ้าพระใหม่พระเก่าเรามาผสมกันมีความขลังนะ แต่ไม่ต้องสวดมนต์เยอะเพราะว่า เรามาเราก็ตั้งใจท่านมาอธิษฐานจิตเคลียร์เรื่องที่ดินเรานะสวด ที่ที่ดินเราเนี่ยเพราะที่ดินเราจะเริ่มพัฒนาให้เป็นวัดวาอาราม วันนี้ก็ต้องปฏิบัติจำเขาแล้วเนี่ยเย็นบ่าย 3 โมงโยมโมทนาบุญกันนะบ่าย 3 โมงนะดูรายการด้วย พอบ่าย 3 โมงเราก็จะเซ็นวางมัดจำก้อนแรก ในการที่จะจองเข้าไว้เพราะว่าไอ้เงินทั้งหมดที่เราจะมียังมีไม่ไหวคือยังหาไม่ได้ แต่จองเอาไว้ก่อนเพื่อจะได้เข้าพื้นที่ได้ก็ยัง คือมัดจำซะแล้วก็จะได้ทำงานเข้าพื้นที่ได้ ทำไมมัดจำมันก็ทำอะไรยากนะ งั้นเราก็ตั้งใจอยู่นะที่เราจะต้องซื้อทางออกไว้ในการนี้ งั้นก็ขอเขาว่านะมัดจำไปก่อนจะได้เริ่มต้นในการดำเนินงานได้ทันท่วงที ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็โมทนาบุญกันในการนี้ ถึงเราจะไม่ได้มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเศรษฐีใจกว้างมาอุปถัมภ์อุปถากนะบารมีเราก็ทำไปตามที่เรามีกำลังอย่างมันก็มีความสุขนะ จะไปหวังคนนั้นคนนี้มาทุ่มทุนมาทุ่มเทมันก็ไม่ใช่ง่าย นะถ้าเราวาสนาน้อยหรือบารมีไม่ถึงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมาให้นะก็ต้องสะสมจากสามัคคีกันแบบนี้ งั้นเรื่องทางออกเรื่องที่ดินเราก็ค่อยๆวางกันไปทีละงวดทีละงวดค่อยๆดูแลกันไป ตามกำลังที่มีเรามีในส่วนนั้นส่วนนี้ก็ใช้ไป ดูแลกันไปนะไม่หักโหม นะแล้วก็ดูแลกันตามสมควรแก่กำลัง งั้นก็โมทนาบุญกันในเรื่องของใครจะประเดิมนะ หลังคาก็แจ้งความประสงค์ได้นะวันแรกก็ประเดิมสัก10,000นะ ก็ตั้งใจไว้10กองทุนนะ10แผ่นก็จะได้อุ่นใจเพราะว่าถ้าได้30แผ่นแรกนี่เราสั่งเลยนะ ให้เขามากองไว้เพราะว่าเขาพร้อมส่งอยู่แล้วแต่เรายังไม่พร้อมจ่าย เขาเพราะว่างานมาติดติดกันมานะ น้ำบาดาลก็เพิ่งเดินเนี่ยเมื่อวานดีใจกับแม่ๆทั้งหลายที่ใช้น้ำแล้วนะ เราก็ชื่นใจได้ทำประโยชน์ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายแล้วก็วันนี้เดินประปาให้ครูบาอาจารย์ท่าน เนี่ยเพราะว่าระบบงานต่างๆเราก็ต้องจัดสรรนะขึ้นชื่อบริหารมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เมื่อคืนเองลมมาดีนะว่าเราเคลียร์กิ่งไม้ไปบ้างแล้วนะ เมื่อคืนเนี่ยโอ้คุณโยมต้องแสดงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะ สวดมนต์เสร็จภาวนาเสร็จแผ่เมตตาโครมมือโยม โอ้โหมันลงมานะดีไม่โดนลังไอ้ศาลานะมันมีต้นเดียวกิ่งมันเหลืออยู่กิ่งเดียวนะไอ้เราก็ ไม่ได้คิดในเรื่องนี้เพราะมันคาดไม่ถึงเรามันจะเป็นต้นไหนนะ แจ็คพอตพอดี ได้สายไฟนะค้างเติงอยู่บนสายไฟเมื่อวานนี้ นะโครมเหมือนแล้วก็มีผึ้งรังใหญ่ด้วยไม่รู้เรื่องหรอกนะว่ามีผึ้งนะแต่มันมืดนะเมื่อคืน พอออกมาจากศาลาก็พระสงฆ์ก็เห็นละตายแล้วถ้าเกิดมันค้างเติงอยู่อย่างนี้แล้วเราจะทำอย่างไรใช่ไหมเพราะว่าเกิดมันขาดขึ้นมาเกิดมันเสียหายขึ้นมาทีนี้ เรื่องใหญ่ละนะทำไงก็ไปพดจีวรเรียบร้อยก็ไปเกณฑ์พระมาเข็นนั่งร้านเรามาไปขึ้นไปดูก่อนซิเป็นยังไงพอเห็นว่าอ๋อมันเงี้ยงมันไปติดอยู่ที่สายไฟเราก็อ้าวขึ้นไปช่วยกันจับช่วยกันบิด เนี่ยผมไม่รู้เรื่องผึ้งหรอกนะคุณโยมไอ้ความใจกล้าเนี่ยนะ ถ้าเห็นผึ้งก่อนเราคงจะใจอ่อนใจไม่กล้านะคือจะแบบว่าอ่อนแรงนะคงจะเป็นอย่างนั้นแต่ด้วยความไม่เห็นมันมืดนะเราก็เอาขึ้นไปเสร็จก็บิด1 2 3ปุ๊บร่วงลงมา พอร่วงลงมาเสร็จเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็เดินกลับมีพระรูปนึงโดนไปตัวนึงมั้ง อาจารย์มีรังผึ้งไม่ทันแล้วลงมาแล้ว ตัวใครตัวมันแล้วว่างั้น เช้ามาไปดูโอ้โหรังเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมเมื่อคืนเรายังนึกใจนะ ขึ้นไปได้ยังไงสายไฟก็โชคดีนะที่ไม่ขาดไม่เสียหายเพราะว่ากิ่งมันลงมานะเบ้อเร่อเลยคุณโยมกิ่งใหญ่ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนั้นขนาดเราพยายามป้องกันนะ คือทุกอย่างเนี่ยก็พยายามกันเท่าที่กันไหวแต่อย่างที่บอกมันสุดวิสัยอันนี้มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่เราก็นะ ใช้วิธีการในการแก้ปัญหาหน้างานให้ ทุกอย่างก็เรียบร้อยไปนี่ก็หมดไปเมื่อคืนนี้โยมก็อ้าวนะ พระอาจารย์เห็นไหมน้ำไม่ไหลไฟไม่มาไงต้นไม้หักทั้งหลายก็ต้องพระอาจารย์ไว้ก่อนอ่ะ ก็ทุกอย่างนะสมภารหรือว่าผู้บริหารก็เหมือนกันเนี่ย ก็ต้องดูแลรักษาในเขตพื้นที่นะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เป็นอย่างนี้ สมัยก่อนหลวงปู่ก็ไปฉายกระบอกนึงเดินทั้งวันทั้งคืนนะ ไอ้เราก็ถามใส่ต้องเป็นเณรนะหลวงปู่เป็นไรลุกอีกแล้วไม่มันเสียงมันดังฟ้าลงสมัยก่อนฟ้าลงบ่อยนครนายกเป็นเมืองฟ้านะตูมตูมตูมเอาละลงทีก็ 2,000 แหละ เพราะว่าระบบไฟมันก็จะพังไหม้ไปแต่ของเราที่นี่โชคดีที่มันมีเสา อากาศสมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านออกอากาศเขาก็มีเสาภายในแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกไปหมดแล้ว เสานั้นก็เลยกลายเป็นเสารอบฟ้าให้ก็คือไม่ต้องไปรื้อออกก็คือเก็บไว้รับฟ้าอย่างเดียว เสนาสนะอื่นก็เลยรอดไปเพราะลงเสาก่อนเลย เนี่ยนี่ก็เป็นส่วนที่เราถือว่าจังหวะดีนะโชคดีแต่ที่อื่นเขาต้องทำสายรอบฟ้าหมดนะ สมัยก่อนกลางค่ำกลางคืนหลวงปู่ก็เดินโอ้โหโยมเราก็ไม่คิดนะ เนี่ยเราจะ พูดว่าท่านมากนะหลวงปู่นอนเถอะแหมเดินทำไมเนี่ย พอถึงเวลาเราบางรุ่นนี้เดินเหมือนกันคุณโยมมันต้องเดินถึงเวลาปั๊มเสียงดังน้ำมันไหลไม่หยุดใครไปลืมปิดตรงไหนเดินไฟแสงสว่างตรงไหนลืมปิดก็เดินเนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนี้คุณโยมนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกรูปจะเป็นนะ บางรูปเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจดีอันนี้มันขึ้นอยู่กับนะวุฒิภาวะแล้วก็ วิสัยทัศน์แล้วก็ในเรื่องของ ภาระความรับผิดชอบที่มีเป็นเรื่องของแต่ละรูปแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันเราถูกสอนมาแบบนั้นถูกปลูกฝังมาอย่างนี้นะเราจึงคอยดูแล ซึ่งญาติโยมเขาก็เข้าใจดีนะเขาก็จะมีอะไรก็บอกกล่าวเล่าความเราเขาก็รู้ว่าเราเป็นนักเคลียร์พื้นที่และแกเป็นนักแก้ปัญหา งั้นทุกอย่างเราก็ต้องใช้ปัญญานะในการเกิดปัญหามันจะมีปัญญา และประสบการณ์มันจะสอนเราว่าปัญญาในการแก้ปัญหาเหล่านั้นจะต้องทำอย่างไร นะมันก็มีความสุขไปอย่างนึงคุณโยม เนี่ยงั้นก็เน้นความปลอดภัยนะอยู่กันด้วยความสุขอยู่กันด้วยความปลอดภัย งั้นเรามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อหวังว่าให้ญาติโยมมาต่ออายุไข นะมาต่ออายุขันให้ยืนยาวไปอยู่เป็นเพื่อนกันไปโยมอยู่เป็นร่มโพร่มไทรกันไปอย่ารีบไปแซงคิวใครใครจะไปก่อนก็ปล่อยเขาไปเราอย่าเพิ่งไปกันแล้วกัน เนี่ยงั้นต้องรักษาจิตให้ดี ทำจิตให้ผ่องใสแล้วเกิดจิตของเรามันว้าวุ่นนะคุณโยมโอ้โหไอ้นั่นก็เสียไอ้นี่ก็พังไอ้นั่นต้องจ่ายถ้าเราคิดอย่างนั้นเราอยู่ไม่ได้นะคุณโยม นะแล้วหลายรูปก็อยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่เคยเจอเคสอย่างนั้นแต่เราถูกฝึกมาแล้ว เนี่ย มันเป็นกุศลโยมบางทีตื่นเช้ามาก็มีเหตุด่วน เราก็คิดไม่ทันเอาไอ้นั่นตรงอย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่มาทดสอบจิตใจกัน ตั้งแต่พรรษาที่แล้วอย่างเงี้ยใครจำได้วิ่งตามรถกันทั้งวันนะรถหาย ถูกกุญแจใส่ไว้ในรถลืมกันไว้พวกมาขับไปนะเอาไปจอดไว้จนน้ำมันหมดนู้นไปตามหาใช่ไหมกว่าจะเจอก็ต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมเองเนี่ย แล้วก็โดนหลายรอบเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ จนมารอบนี้เนี่ยเขาจึงเกิดปัญญาจึงเก็บกุญแจกันหมดแน่ไหมมันต้องเกิดปัญหาก่อน แล้วจึงจะมีปัญญาไม่งั้นแล้วก็โอ้กว่าจะ ขัดเกลานิสัยคนเรามันต้องใช้เหตุการณ์ปัจจัยทั้งหลายในการเกื้อกูลให้เขา กว่าจะสามารถลงตัวได้นี่มันก็เป็นปีๆนะ เหมือนแม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขารู้นิสัยเรายืนอยู่ตรงปั๊มนะดูซิว่าบ้านไหนเปิดปั๊มทิ้งไว้เปิดน้ำทิ้งไว้เงียบกริบเนี่ยปั๊มเงียบแสดงว่าทุกคนปิดหมดแหละนะท่านก็รู้แล้ว ว่าไม่ธรรมดาว่าท่านเดินนี่ ดูหมดทุกช่องทางต่างๆนานา นะก็ให้ความคุ้มค่าเกิดขึ้นกับญาติโยมทั้งหลาย งั้นเป็นกุศลทั้งนั้นนะโยมเราทำเรามีความสุขเราดูแลเขาเขาก็มีความสุขนะ ก็เป็นกำลังใจใครจะมาใครจะไปใครจะมาปฏิบัติที่นี่ก็มาดูคุณโยมมาดูว่าเราจะต่ออายุไขหรือจะตัดอายุขันก็ต้องลองดูกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ท่านว่าจะเลือกฝั่งไหนแต่เครียดทุกข์ไม่พอใจอึดอัดขัดใจก็ตัดอายุขัยตัวเองไปอันนั้นไม่มีใครว่าคุณโยมมันเป็นเรื่องของเราแต่โดยทางธรรมแล้วปฏิบัติให้เกิดความเป็นมรรคเป็นผลมันจะสุขล้นคุณโยม นะตามที่เราคุ้นไว้อ้าวหมดแล้วเวลา30 นาทีเดี๋ยวค่ำนี้ก็เป็นของหลวงพ่อพระอาจารย์พระมงคลท่านดูแลให้ฉะนั้นก็ฝากญาติโยมไว้นะ061 919 9149นะ061 919 9149ใครจะประเดิมนะหลังคาของขวัญวันเกิดปีนี้ก็โมทนาบุญไว้นะให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขเทินขอเจริญพร